โอ้โห สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ กำจัดมดแมลงได้ดีมาก บำรุงต้นพืชทางใบเร่งดอกได้ดีเช่นกัน
Sorry ass DJ.
มดแมลงศัตรูพืชก็ตายในทันที สูตรบำรุงต้นพืชทางใบสูตรนี้เลย สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้เราจะมาบำรุงต้นพืชทางใบ และกำจัดมดแมลงในสูตรเดียว ง่ายๆทำได้เองที่บ้าน ส่วนผสมสูตรนี้เราจะใช้แค่ 4 อย่างหาง่ายๆในบ้านนั่นเองครับ ส่วนผสมตัวที่1นะครับ คือน้ำยาล้างจานช่วยทำสารจับใบกำจัดมดแมลงได้ดีมากเช่นกัน ส่วนผสมตัวที่2นะครับ เราก็หาได้ง่ายๆครับ คือส่วนผสมของขมิ้นชันนะครับ ขมิ้นชันถ้าเราไม่มีเป็นขมิ้นผงแบบนี้นะครับ เราก็ใช้เป็นขมิ้นหัวนำมาตำก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนผสมตัวที่ 3 คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนั่นเองครับ ช่วยบำรุงต้นพืชทางใบเร่งดอกได้ดีมากครับ และส่วนผสมตัวสุดท้ายก็คือน้ำเปล่านั่นเองครับ โดยเราจะเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะก่อนครับ 1 ลิตร และใช้ส่วนผสมตัวแรก นี่เลยครับขมิ้นชัน ถ้าเราไม่มีเป็นขมิ้นผงแบบนี้นะครับ เราใช้เป็นขมิ้นหัวนำมาตำก็ได้ครับ ใส่ลงในภาชนะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมตัวที่ 2 เร่งดอกบำรุงต้นพืชทางใบได้ดีมาก คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนั่นเองครับ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆใส่ลงไปรวมเลยครับ และสารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานอย่าเพิ่งใส่เราไปใส่ตอนท้ายกันครับ ผลส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน โอ้โห สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ กำจัดมดแมลงได้ดีมาก บำรุงต้นพืชทางใบเร่งดอกได้ดีเช่นกัน การกรองใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ ลองใช้สูตรนี้ดูสิครับ ฉีดพ่นเป็นประจำ ไม่มีมดแมลงแถมต้นพืชนะครับ ยังติดดอกเพียบ มาดูสิครับ มดแมลงพวกนี้นะครับ ส่วนมากจะเข้าทำลายต้นพืชเป็นวงกว้าง และทำลายต้นพืชอยู่เป็นประจำ มด เพลี้ย แมลงทุกชนิดนะครับ ถ้าเกิดแบบนี้แล้ว เราต้องกำจัดและป้องกันด้วยสูตรนี้เลยครับ ฉีดพ่นตอนช่วงเช้า และตอนช่วงเย็น ควรฉีดพ่นติดต่อกันนะครับ มาดู ควรฉีดพ่นติดต่อกันนะครับ 2-3 วันต่อ 1 ครั้ง เมื่อมดแมลงศัตรูพืชนะครับ เข้าทำลายต้นพืช สูตรนี้นอกจากจะไล่กำจัดมดแมลงได้แล้ว ยังบำรุงต้นพืชทางใบได้ครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสนั่นเองครับ ขมิ้นชันนะครับ ช่วยกำจัดมดแมลงได้ดีมากทุกท่านนะครับ ถ้าไม่มีเป็นขมิ้นผง เราก็ใช้เป็นขมิ้นหัวนำมาตำและทำส่วนผสมในการกำจัดและไล่มดแมลงศัตรูพืชสูตรนี้เลยครับ มดเพี้ยหนอนแมลงทุกชนิด จะหายไปจากต้นพืชอย่างไว และผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ ทุกท่านลองทำน้ำยาสูตรนี้เลยครับ มาดูถ้าใช้เป็นประจำต้นพืชจะงาม มดแมลงศัตรูพืชก็ตายในทันที ในการบำรุงต้นพืชทางใบสูตรนี้จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าผงชูรสใช้บำรุงต้นพืชเร่งดอก เร่งผลและบำรุงทางใบดูสิครับโคตรงาม และสูตรนี้นะครับยังกำจัดมดแมลงศัตรูพืชโดยการใช้ขมิ้นชันและยังมีสารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานเป็นส่วนผสมเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาสูตรนี้ได้ดีมาก และถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ อย่าลืมทำแบบนี้ ถ้าต้นพืชเกิดปัญหานะครับ อย่าลืมทำแบบนี้กับต้นพืช และทำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชบำรุงต้นพืชอย่างดีเลยครับ งบแบบนี้เราไม่ต้องเสียมากเลยครับ ประหยัดรายจ่ายลดต้นทุนในครัวเรือนได้ดีมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่าลืมใช้กันเลยครับ เห็นผลทันที มดแมลงศัตรูพืชจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยาสูตรนี้ และทำให้ต้นพืชติดดอกออกผลอย่างไว